นิยมวิทยานะครับยืนยันว่าในความรุนแรงของแผ่นดินไหว Aftershock ดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบถึงความรู้สึกสั่นไหวนะครับถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับได้ติดต่อไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเช้านี้ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ก็ยืนยันนะครับว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้รู้สึกถึงความสั่นไหวแต่อย่างใดนะครับนั้นเรียนยืนยันนะครับว่า Aftershock นะครับยังเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดนะครับแต่ด้วยความแรงจะไม่รุนแรงไปกว่า
เห็นไหม มันเบาลง
main aftershock main shock ครั้งแรกนะครับตั้งแต่วันศุกร์เพราะนั้นแล้วเนี่ยด้วยขนาดความรุนแรง 3.7 นะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่กรุงเทพมหานครแต่อย่างใดนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ นะครับในเรื่องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับได้ติดต่อไปที่บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับ